ก็สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่วันที่5นะครับเป็นเทคนิคเจาะนะฮะเฉพาะ คือชื่อเทคนิคว่า วิธีทำให้คนประเภทนักรบชอบคุณถูกใจคุณและอยาก ซื้อกับคุณนะครับก็ หลักๆคราวที่แล้วในคลิปที่แล้วเราก็ได้บอกคร่าวๆไปแล้วเนาะว่าเป็นคนนักรบมีบุคลิกยังไงนะฮะวันนี้ผมใส่ชุดทหารมาด้วยมันจะได้แมทกับภาพด้านหลังนิดนึงนะครับก็คือบุคลิกเขาจุดสังเกตเนี่ยก็คือ ภายใน 5-10 วินาทีอ่ะมันจะค่อนข้างชัดบุคลิกมันจะค่อนข้างชัดนิดนึงเอาง่ายๆเดี๋ยวดูคลิปอีกทีนึงนะครับ นี่ผม
ก็ผมเอาคนในประเทศเป็นหลักนะ
ตัดไว้ให้เจ้าเก่า นะครับนี่ก็คือคนประเภทนักรบทั้งหมดที่ผมคัดมา
วันนี้คนในประเทศก็จะลำบากยากเข็ญพอสมควรแล้วนะอย่าไปเอาใครเข้ามาลบกับเราอีกเลย รับผิดชอบกันซะบ้างนะ เอาเรื่องอื่นที่มีสาระกว่านี้เรื่องนี้เป็นเรื่องของผมโอเคนะ
ท่านคะในเรื่องของ
ค่อนข้างนะฮะ
เฮ้ยแต่ว่ามันก็จะมีคนที่จนกว่าเราแล้วเขาประสบความสำเร็จนะแสดงว่าการเกิดมาจน
คนนี้ก็ใช่นะครับ
เอามาเป็นข้อแก้ตัวไม่ได้ เพราะว่าคนอื่นเขาทำสำเร็จมาแล้วเพราะฉะนั้นมันไม่มีเป็นมันเอามาเป็นข้อแก้ตัวฟังไม่ขึ้น
บิลเกตเขาบอกว่า
นะจะเป็นคนค่อนข้างชัดเจนตรงๆอันนี้ชัดมาก
ถ้าคิดกูจะต้องเป็นคนที่แม่งสุดยอดคน ทุกอย่างทุกคนในโลกนี้ กูต้องคิดมากกว่า
อันนี้คือนักรบแท้ๆนะฮะ
กูต้องทำงานศิลปะของกูให้ดีที่สุดเรียนมุ่งมั่นที่สุดไม่เกี่ยวกับคะแนนไม่เกี่ยวกับหาอะไรทั้งสิ้นกูจะได้คะแนนยังไงไม่รู้แต่ว่ากูทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่กูอยาก
นะฮะก็พอเห็นลักษณะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะฮะเห็นลักษณะแบบว่าคร่าวๆไปแล้วนะครับบุคลิกของคนประเภทนี้คุณเห็นแบบ 5-10 วินาทีแรกอะ จะค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับใครที่เป็นนักรบจ๋าๆแต่ว่าก็จะมีซ่อนๆเหมือนกันนะครับคือไปวัดอีกทีหนึ่งจุดสังเกตไปวัดได้จากการพูดคุยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเร็วๆอ่ะตรงประเด็นชัดเจนนะครับแล้วก็อาจจะแสดงความมีอำนาจได้เห็นนะครับคือเขาต้องเป็นคน control อ่ะต้องเป็นคนควบคุมนะครับลักษณะนี้คือชอบเป็นคนคุมเกม สังเกตดีๆนะครับ แล้วก็อีกข้อนึงที่สำคัญคือเขาให้ความสำคัญกับเวลามาก นะฮะมีความอดทนเรื่องเวลาค่อนข้างน้อยนะฮะแม้ว่าวันนั้นเขาจะไม่ได้ ยุ่งหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเรื่องที่คุณคุยแล้วอ่ะมันเว่นเวอร์เขารู้สึกว่ามันเสียเวลามันเสียเวลานะครับสังเกตง่ายๆนะอย่างเช่น จุดสำคัญนะที่ห้ามพลาดเลยถ้าเกิดเขาดูนาฬิกาข้อมือเมื่อไหร่นะแปลว่าตอนนั้นคุณเริ่มรบกวนเวลาเขาเกินไปแล้วนะครับที่บอกว่าคนประเภทนี้มีเขาวิจัยมาแล้วว่าเป็น 10% ของประชากรทั้งโลกนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้ก็ อันเนี้ย ใช้ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นนักขายนักอะไรก็แล้วแต่นะครับ เวลาคุณจะปิดดีลคนประเภทนี้ <coughs> คุณต้อง จบให้เร็วที่สุด แล้วก็เขาถามตรงไหนคุณตอบตรงนั้นคุณอย่าตอบแบบเว่นเวอร์ นะครับไม่ว่านิสัยคุณจะเป็นยังไงคุณห้ามทำอย่างนั้นแต่เขาตอบว่ารุ่นนี้เป็นยังไงบ้าง ดีไหมตอบดีแล้วก็บอกรายละเอียดอะไรนิดหน่อยเท่าที่เขาถามเขาจะเป็นคนคุมเกมเองอะสังเกตนะทุกครั้งเขาอยากรู้อะไรเขาจะถามเขาไม่ค่อยอยากรู้อะไรเขาจะไม่ถามแล้วเราก็ไม่ต้องไปยัดพอยัดไปปุ๊บเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบเราใส่อะไร นั่นแหละมันเหมือนแบบเขาไม่ได้อยากรู้อะคนพวกนี้เขาจะสนแต่สิ่งที่เขาอยากจะรู้เท่านั้นเขาจะเป็นคนถามเองนะครับแล้วก็หน้าที่ของคุณนะจำไว้ว่าคุณจะไปปิดดีลคนประเภทนี้หรือคุณจะไปโน้มน้าวคนประเภทนี้ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือคนรอบตัวคุณนะครับห้ามเมินเวอร์ key สำคัญคือคุณมีหน้าที่ทำให้ชีวิตเขาง่ายที่สุด รวดเร็วที่สุดคุณมีหน้าที่แค่นั้น นะฮะแล้ว ถ้าถามว่าไปใช้กับชีวิตประจำวันเนี่ยตอนนี้คุณอาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นแบบคนรอบตัวพ่อแม่พี่น้องอาจจะเป็นงั้นหรือแม้กระทั่งแฟนถ้าคุณสังเกตดีๆนะ ถ้าเกิดแฟนคุณเป็นคนประเภทนักรบเนี่ยถ้าเกิดคุณไปแบบว่า เนี่ยหนังเรื่องนี้ดีจังเลยแล้วก็เนี่ยมีคนนี้เล่นด้วย คุณพูดไปได้ 3-4 ประโยคเขาจะแสดงอาการรำคาญออกมาละ นะฮะ พอเดาได้นะครับว่าเขาเป็นทาสนักรบ นั่นแหละอันนั้นคือจุดที่พลาด ถ้าคุณจะโน้มน้าวคนที่เป็นนักรบนะคุณต้องแบบเนี่ยหนังเรื่องนี้ดีจังเนี่ยจะฉายวันที่นี้แล้วไปดูกันไหม ถ้าเขาสนใจเขาจะถามเหตุผลถ้าเขาไม่สนใจเขาจะบอกว่าไม่ดูเขาจะตอบเป็นอย่างนี้เลย นะฮะลองไปดูว่าจริงไหมนะฮะนี่แหละครับก็คือ ถ้าคุณจะโน้มน้าวคนประเภทนี้ ผมมี story นะ คือลูกค้าผมเป็นอธิบดีคนหนึ่งอะเป็นอธิบดีกระทรวงหนึ่งเลยนะครับเขาก็แบบมาคุยกับผมเรื่องแบบเรื่องรถเนี่ย เขาจะเป็น control เกมเลยตลอดเวลาเวลาผมเสนออะไรเขาจะเลือกปัดปัดตอนแรกๆเนี่ยผมไม่รู้จนตอนหลังผมนึกถึงข้อนี้ได้เฮ้ยอ๋อโอเคเขาถามอะไรตอบถามอะไรตอบรถนี่ดีไหมรับเมื่อไหร่วันนี้เมื่อไหร่แล้วก็ผมรู้แล้วไง ผมก็จะถามเขาว่าเอ้ยถ้างั้นท่าน booking ไว้เลยไหมครับแล้วทางนี้เดี๋ยวผมจะติดต่อทางไฟแนนซ์ให้ตอนนี้ผมสรุปค่าใช้จ่ายคร่าวๆน่าจะประมาณ วันออกรถน่าจะประมาณ2ล้านบาทครับท่านแล้วก็ท่านอยากรู้รายละเอียดชัดๆวันนี้เลยไหมเขาก็บอกไม่ไม่ก็ไม่ต้องสนใจถ้างั้นเดี๋ยวผมทำรายละเอียดแบบว่า เป๊ะๆให้ไปทางเลขาท่านยังไงผมขอเบอร์ทางเลขาท่านไว้เนาะแล้วเพื่อที่จะได้ติดต่อกันแล้วก็เดี๋ยวผมประสานทางไฟแนนซ์เสร็จแล้วผมจะประสานทางเลขาให้แล้วก็ พบกันวันรับรถครับท่าน แบบนี้เลยเขาก็จะ happy มีความสุขนะครับ นี่คือคนลักษณะของนักรบคุณมีหน้าที่ประหยัดเวลาให้เขาแต่มันมีอีก point หนึ่งนะครับก็คือเขาจะเป็นคนที่ตรงอ่ะ ปฏิเสธได้ค่อนข้างตรงๆเลยว่าเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาอาจจะเอาอยู่นะแต่แค่กลับไปตัดสินใจนะครับผมก็มีคนประเภทนี้อีกท่านหนึ่งก็เป็นคนนี้เป็นก็ รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนนายกสมาคมอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นคนอย่างนี้เลยเพ่งๆกันเลย มาถึงก็คุยปุ๊บผมสรุปอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะคือเขาถามทุกคำถามนะผมจะถามว่าท่านมีอะไรถามเพิ่มเติมไหมบอกไม่มีถ้าอย่างนั้นท่านจะ booking ไว้เลยไหมถามตรงๆเลยนะคนประเภทนี้ถามตรงๆได้เขาไม่ว่า เขาจะบอกว่า เดี๋ยวต้องตัดสินใจก่อนต้องไปปรึกษาที่บ้านนิดหนึ่งอะไรเงี้ย ผมก็บอก ถ้าอย่างนั้น ผมขอคือคุณถ้าเขาพูดอย่างเงี้ยแล้วอะนะครับ ผมอาจจะเสนออะไรอีกก้อนหนึ่งไปให้เขานะก็แบบว่าเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นวันนี้ เนี่ย ถ้าเกิดท่านมาวันนี้ท่านจะได้ตรงนี้เลยนะแต่ถ้าตรงนี้อาจจะไม่ได้ถ้าเขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปตัดสินใจแล้วเดี๋ยวผมจะติดต่อคุณห้ามเมินเวอร์กับเขาแล้วนะ ถ้าคนประเภทนี้ปล่อยเลยนะครับเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างปักแล้วก็ปักเลยแต่ว่าเขาอาจจะมีอะไรติดอยู่ในใจอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวในโมดูลหลังๆเนี่ยผมจะมีวิธีแก้เกมถ้าเกิดเขาตัดสินใจไม่เอาประเภทนี้ทำยังไงคุณอย่าไปเว่นเวอร์นะคือถ้าคุณไปเว่นเวอร์แบบประเภทแบบ ท่านถ้าไม่วัน คุณโดนแน่นอนเขาจะปฏิเสธคุณแบบนั้นแน่นอนแล้วเขาจะไม่กลับมาหาคุณอีกเพราะว่าคุณทำเขาเสียเวลานี่คือ key ของคนประเภทนี้นะครับคนรอบตัวคุณด้วยคนอะไรเนี่ยคุณต้องลองไปเช็คดูดีๆนะครับเขาเป็นคนประเภทนี้คุณกระชับเวลาเขามากที่สุดแล้วเขาจะชอบคุณ นะครับก็ คนท่านนักรบนะครับฝากไว้นะครับประหยัดเวลาให้เขาคุณมีหน้าที่เป็นคนที่ทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นถ้าคุณต้องการจะไปโน้มน้าวขึ้น ชัดๆตรงประเด็น นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ